คุณเค้กต้องการถวายช้างหมายเลขอะไรคะบนไว้เรื่องอะไรคะ อยากให้คนรักกลับมารักกันเหมือนเดิมต้องถวายอะไรคะ ถวายนางรำเป็นคู่ค่ะ คุณจุฬาลักษณ์ไม่รื่นเริง
แม้สื่อสารกับนางรำได้เพียงหน้าจอ แต่ผู้ชมก็ร่วมแก้บนได้ด้วยการซื้อไก่ ช้าง ม้าลายดิจิทัล ทีมแอดมินจะโยนภาพขึ้นจอ พร้อมชื่อผู้ทำบุญทันที แล้วนางรำรับลูกต่อ เอ่ยชื่อผู้ร่วมแก้บน หน้าศาลเจ้าแม่หัตถี ศาลดิจิทัลที่สร้างขึ้นเพื่อการนี้โดยเฉพาะ นี่คือส่วนหนึ่งของ Dance Offering การรำแก้บนออนไลน์ โปรเจกต์การแสดงร่วมสมัยแนวทดลองของนักเต้นสาว เกตกรการรุ่งสว่าง ที่มองว่านางรำมีอำนาจต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้บันดาลพรตามที่หวัง จึงลองสร้างการรำแก้บนในโลกออนไลน์ ขับเคลื่อนต่อไปในยุคที่โลกเจอโรคระบาด
นางรำจะทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองแบบเต้นกินรำกินอาชีพต้อยต่ำอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับเกดแล้วเกดมองว่าเฮ้ยนางรำเนี่ยเป็นตัวที่มี power มากๆในการที่แบบ ไปต่อรองกับเทพเจ้าให้กับมนุษย์ได้ ให้คนเข้ามาที่ศาลดิจิทัลแห่งนี้ที่เกดบอกว่าเอ้ยเกดสร้างศาลเจ้าแม่หัตถีขึ้นมาเนี่ยค่ะก็คือเข้ามาในเหมือนแบบเป็น space พื้นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำการรำถวายหรือว่าถวายของสิ่งต่างๆ คือทุกอย่างในพฤติกรรมหรือ activity ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันก็จะเหมือนที่เราเห็นตามวัดหรือว่าตามศาลที่ที่เราไปตามพื้นที่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะแต่นี่มันมันถูกยกเอามาไว้ที่โลกของออนไลน์
หลาย ๆ ครั้งอะนะคะ งานดิจิทัล กับเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แยกออกจากกัน แต่จริง ๆ แล้วส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้เราก็ต้องการจะสื่อว่างานดิจิทัลกับวัฒนธรรมเนี่ย จริง ๆ มันสามารถอยู่ด้วยกันได้ แล้วมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันด้วยซ้ำ
ในพื้นที่ในเชิงกายภาพอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่คนสร้างขึ้นมาเหมือนกัน หรือว่าคนเชื่อว่ามันมีอยู่ดังนั้นมันก็มีอยู่จริง แล้วถ้าเกิดมันไปอยู่บนโลกดิจิตอลล่ะ มันยังมีอยู่จริงหรือเปล่า แล้วเขาสามารถที่จะเชื่อแล้วก็ศรัทธาเหมือนที่เขาเชื่อศรัทธาในสิ่งที่เป็นพื้นที่ทางกายภาพได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งในการตั้งคำถามครับ
ทีมงานมีแผนนะคะทำให้ภาพของถวายต่างๆ เช่นช้าง ม้าลายไก่ค่ะทำให้เกิดการซื้อขายบนโลกดิจิทัลแบบ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะคะ แต่ว่าการทดลองครั้งนี้เอาที่สะดวกกับผู้ชมก่อน นั่นคือหากสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ แล้วก็จ่ายเงินพร้อมเพย์ สามสิบ บาท ก็จะสามารถเป็นเจ้าของ แล้วก็ถวายให้กับศาลเจ้าแม่ได้เลยค่ะ
เรื่องไร
การแสดงแบบขายบัตรเข้าชมทาง Facebook เมื่อ สิบเก้า กันยายน มีทั้งผู้ชมชาวไทยและต่างชาติ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะก่อนการรุ่งสว่าง วางเป็นโปรเจกต์ระยะยาว สาม ปีที่กำลังพัฒนา ก่อนหน้านี้เธอค้นคว้าด้วยการรำแก้บนจริงๆ ทั้งที่เทวาลัยพระพิฆเนศ วัดหลวงพ่อโสธร และรำถวายผีบ้านผีเรือนที่โรงละครช้าง ซึมซับวิถีปฏิบัติที่แตกต่างของแต่ละความเชื่อ รวบรวมเป็นภาพยนตร์สั้น แต่การแสดงรำแก้บนออนไลน์จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากขาดทีมเทคนิคด้าน วี อาร์ และแอนิเมชัน เธอจึงเห็นลู่ทางต่อยอดเมื่อวัฒนธรรมจับมือกับเทคโนโลยี
นางรำเนี่ยค่ะเป็นส่วนหนึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ด้วยซ้ำในการที่จะทำให้เฮ้ยเศรษฐกิจเนี่ยไม่ว่าดีหรือว่ามันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงอาชีพนี้ก็ยังคงอยู่เพราะเรามีความเชื่อเป็นพื้นฐานของสังคมไทยอยู่แล้วดังนั้นอาชีพนางรำเนี่ยค่ะถ้าเกิดอยากให้หมดไปนะคะ ประเทศมันต้องดีกว่านี้ค่ะถ้าเกิดมีมีคณะ นางรำแก้บนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมีคน support เขาจริงๆในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันต่อยอดไปได้อยู่แล้วค่ะ ทำให้ตัวเราปลอดภัยเอง
ก่อนการรุ่งสว่างเป็นนักเต้นแห่งพิเชษกลั่นชื่น Dance Company ที่มีแนวทางชัดเจน และอาจารย์พิเชษศิลปินศิลปาธรยังสนับสนุนเต็มที่ให้สร้างงานของตัวเอง และหวังให้ไปไกลในต่างประเทศ ในฐานะที่ฝึกฝนมานานจนก้าวเข้าปีที่ สิบเอ็ด เธอจึงเป็นอีกความหวังขยายทางเลือกให้ผู้ชมชาวไทย ด้วยงานศิลปะที่สามารถเชื่อมกับคนรุ่นใหม่ กริษฐาดีมี ไทย พี บี เอส
หลงรักคนในคอมเมนต์ต้องทำยังไงคะ
รายงาน
วิ่ง กิ้ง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 